บวชครับ เรียบร้อย เป็นพระแล้วครับ เป็นหลวงพี่แล้ว บาดนี้ เป็นหลวงพี่ครับ ญาติโยมครับพี่น้องครับ รอใส่บาตรครับ จังหวะสุดท้าย รอใส่บาตร มาแล้วครับ มาแล้ว